สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับตัวละคร Elsu อีกแล้วกับโหลด replay นะครับ รอบนี้ อืม มีอะไรเป็นพิเศษไหม ไม่มีครับ ก็เรื่อยๆเหมือนเดิมโอโจด้วยนะฮะ แต่เป็นเกมที่เล่นมันอยู่เหมือนกันนะ สู้กับ offlane นะ แล้วก็เอ่อ โหลดนานนะ โหลดนานนิดนึงขออภัย รอครับ รอครับ
สู่ อาร์ โอ วี
โอเค ตอนนี้ก็ตัวผมยังโหลดไม่เสร็จนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เห็นยืน เห็นยืนบอกนี้คือยังโหลดเกมไม่เสร็จนะครับ มันยังโหลดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวละครกันบ้างนะครับ ที่ตรงข้ามนะมีเบลไฮนะครับ คิล่า บิโลนนะครับ แล้วก็เซเฟล่า แล้วก็เอเลนนะครับ จริงๆรอบนี้ผมเล่นสูงผมต้องไปยืนเลน off นะ แต่อันเนี้ย bot เล่นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นนะ ดูจากการเดินก็รู้แล้วครับ เดินเลนตรงไม่ชี้กำแพงอย่างนี้ bot เล่นนะครับ คือบางครั้งเนี่ย ผมเนี่ยจะเข้าเกมช้ากว่าชาวบ้านเขานะ บางคนเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเข้าแล้วนะฮะ เอาเดินมาตี last shot <laughs> bot เดินมาตี last shot จะว่าไปตอนผมโหลดเสร็จใช่ไหม เข้ามาปุ๊บมันฆ่าไปสอง assist สอง ซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เออ พอมาโหลด replay ดู อ๋อ เข้าใจแล้ว เวลไฮเขาได้ป้อม ได้ป้อมใส่ลาวิวนะ แล้วสู่ก็เดินมาฟรีๆนะครับ แต่วันนี้ให้จำไม่ผิดเหมือนทีม น่าจะพิมพ์ด่ามั้ง ว่าไม่ทำไมสูไม่ยืน off อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เชื่อมต่ออีกครั้งนะ คือมันหลุดครับ เอ้ยแต่พอโหลด replay มันก็ทำให้รู้อย่างหนึ่งว่าสาเหตุที่ผมโหลดนานนี่มันเป็นเพราะหลุดใช่ไหม มันหลุดออกจากเซิร์ฟเองนะ อยู่ตีครับ ตีครับ ตีครับ ตีครับฆ่าไปสองแล้วครับ ยังตีอยู่ครับ ตีอยู่ครับ ตีอยู่ครับ นี่ bot เล่นจริงไหมเนี่ย ยืนตีได้ดีมาก มีตีตีถอยหรือว่า เออ เห็นเขาบอกว่า bot เนี่ยเวลามันเล่นเนี่ยมันจะบันทึกข้อมูลการเดินสไตล์การเล่นของเราเนาะ อ่า อ่า ตอนนี้คือผมกลับมาเล่นแล้ว ดูจากการเดินก็รู้แล้วฮะ เดินเป๋อย่างเงี้ยผมเองนะครับ และเลนบนนะผมต้องรีบกลับไปเลนตัวเองแล้ว ตอนนี้เปิดมาก็งงนะ ค่าสอง assist สองนี่ไงวะ กลับมาแล้วนะ ก็ ขอย้ำอีกครั้ง ใครที่เล่นกับผมแล้วเจอผมเนี่ย ถ้าคุณเห็นผมแบบเล่นแปลกๆอ่ะ แบบไม่ไปเดินตำแหน่งตัวเองหรืออะไรแปลกๆอ่ะ คือบอทเล่นนะ นานสุดก็สิบนาทีจากประสบการณ์ที่เคยเจอนะ โอ้โหลดตั้งสิบนาทีอ่ะ บางเกมแบบมีเกมนึงแบบโหลดสิบนาทีนี่ผมคิดว่า จะออกแล้ว ก็คือไม่เล่นแล้ว แต่ก็ยังคงนั่งรออยู่นะฮะ ยังมีความหวังว่าเออเกมอาจจะพลิกได้ก็ได้นะ ต่อให้เราเข้ามาช้า ตีครับ ซูมครับ เออเดี๋ยวผมปรับมุมมองเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นนะ คือจังหวะเวลาเอลสูซูมเนี่ย มุมมองแผนที่มันจะกว้างใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมปรับมุมมองเนี้ยท่านผู้ชมก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยผมซูมยิงอะไรอะไรยิงลมเหรอ บางทีผมซูมยิงผมจะยิงแบบไปปลายเลย อันนี้ก็ยืนแทงไปเลยฮะโอ้เลือดป้อมเหลือน้อยครับ เสียดายฮะคือเข้าเกมมาช้า ถ้าปกติเป็นผมนี่ผมไม่ยอมให้ป้อมเลือดลดง่ายๆหรอก ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะเป็นเพราะอะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะคอมคอมผมไม่ได้เรื่องมั้งนะ ดูจากกราฟิกคุณก็คงรู้ใช่ไหมผมปรับต่ำทุกอย่างต่ำสุดแล้ว มีต่ำกว่านี้ก็จะเอาอ่ะจริงๆนะมันไม่มีนะไปครับ บวกฮะ ตีครับ ซูมครับไม่ตายครับ เอเดบอกรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดอะไรเราเรียปลายกระสุนครับ
Double kill.
ผมอยากให้ระยะทางซูมมันไกลกว่านี้นะเว้ยจริงๆนะแล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับมันซูมโดนยาก เห็นผมโดนบ่อยๆอย่างนี้จังหวะผมว่าวก็ว่าวบ่อยเหมือนกันนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บางเกมมึนไง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่เล่นซูมมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ
A blue team tower has been destroyed.
แบบ ไม่ต้องแบบคิดเยอะ นะครับมีวอร์ดให้มีวอร์ดให้ปักด้วยนะครับเนี่ยเล่นแล้วมันสบายใจอะ เราปักปักวงปักบอร์ดได้เงี้ยมันทำให้ รู้สึกว่าไม่ต้องระแวงกับการเล่น carry ตัวอื่นเงี้ย อืมยืนโซโล่เงี้ยไม่มีวอร์ดปักเงี้ยแม่งผมไม่รู้เลยว่า ฝั่งตรงข้ามเขามาเติมเราหรือยังแต่พอมีวอร์ดแล้วรู้สึกสบายใจฮะ สกอร์ตอนอยู่ที่แปดต่อเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพมุมมองรวมกันดีกว่านะฮะ มันดูมุมมองรวมไงนะตอนนี้ โอ้ ตายไปเยอะเหมือนกันนะ โอเค
Ultimate.
อุ้ยลาวิวคิวได้ครับเบลไฮคิวมาลอดได้ ตอน
A red team tower has been destroyed.
ตอนเนี้ยคุณเชื่อป่ะ ผมคิดว่าเอเลนกลับบ้านแล้วนะจริงๆผมคิดว่าแม่งกลับบ้านแล้วปรากฏมันยังยืนอยู่ในพุ่มอยู่ผมก็ไม่รู้เรื่องเลย เออผมก็ตีปูไว้ครับ
Onslaught.
ตีคีบครับ
Shut down.
ผมไม่รู้นะตอนนี้ผมไม่รู้จริง ผมดูว่ามันกลับบ้านไปแล้วใครไปยืนอยู่วะเลือดเหลือแค่ครึ่งหลอด ปรากฏแม่งออกมาครับผมก็งงเลยเอ้าออกมาทำไมวะซูมครับ เล็งครับ ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ไปฮะ จังหวะนี้เห็นเวลไฮครับยืนแอบอยู่ครับปักวอร์ดครับ ปักให้เพื่อนนะแล้วปักให้ตัวเองด้วยจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยมีใครมาเติมเราหรือเปล่านะฮะซูมครับ ไม่โดนใครเลยครับ ซูมครับไม่ไม่โดนใครแล้วเนี่ยฮะจังหวะว่าวผมก็ว่าวบอย ไปครับเงี้ยวปิ้ว เออจะว่าไปผมเคยมี ครั้งนึงเล่นเบลโซ ผมโดนแบบโดนไล่ตามยับยับเลยอะแต่โชคดีที่ฝั่งตรงข้ามมีจรวดครับก็เลยรอดได้ครับ จะโหลดนี่ก็พลิกสถานการณ์อันเนี้ยผมซูมไม่โดนเว้ยสองนัดเลยมั้ง ลนมั้งฮะ คิดเยอะเล่นมาหลายเกมแล้วแล้วเล่นล่างครับโอ้ยับยุยี่นะฮะ แล้วเพื่อนเรามาโถมบนหมดเลยปล่อยล่างครับ ปล่อยบอนนี่กับมาหลอดสู้กันสองสองคนครับโอ้โหศัตรูเขาเยอะมาก แต่อย่าลืมว่าฝั่งเรามีมาหลอดนะนี่ไงโดดโอ้โห true damage อย่างแรงปาดอีกทีครับแต่ว่า ได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่คนนึงอ่ะแต่ป้อมบนเขาก็แตกครับแล้วก็ได้ Dark Slayer แลกกลับมาด้วยโอ้โหคุ้มอะ คุ้มจัด มาหลอดนี่ true damage ก็แรงกันนะ แต่ถ้าไม่ true damage อ่ะเออก็เบาอะไร ตอนนี้ครับไปทำอะไรครับปักวอร์ดครับแล้วก็น่าจะดันป้อมกลางนะครับอืม ผมเห็นป้อมกลางยังไม่แตกไงต้องดันแหละ ตีก่อน ตอนนี้ผมเริ่มหาวแล้วนะครับง่วงเหรอนี่อะซูมครับยืนตีครับ ตีครับถอยครับ คิล่ามาครับ ซูมครับ แจ๊ะครับไปทีหนึ่งคิล่าโอ้ย ตอนแรกคิล่าไม่สนใจผมนะแต่พอผมซูมมันไปทีหนึ่งว่าแม่งไล่ผมชิบหายว่าเลย ผมนี่แบบโอ้โหวิ่งสับตีแตก ชิบหาย ซูมครับขอเปิด ulti ครับโดน ulti ลาวิวครับ ซูมครับซูมสิซูมสิซูมไอ้ จะไปไหนนะครับร้อยโอ้มีวันนี้ล็อกขาด้วยโคตรตอบโจทย์อะ ซูมครับซูมอีกครับโดนไหมครับ สวยอยู่นะ combo ได้ดีนะบอนนี่ล็อกขาแล้วก็ยืนซูมนี่ไงนี่ไงนี่ไงคิล่าแอบหินนะแอบหินแอบหินเหรอจะดีเหรอแอบหินนะ ทำไมไม่วิ่งไปล่ะ วิ่งไปเลยก็รอดละ เล่นตรงเล่นตัวนะฮะโดนล็อกขาครับ ปกติผมเล่นแต่บอนนี่นะ mage อะบ่อยมาก หลังๆไม่อยากเล่นแล้วแม่ง damage เบาครับแต่อย่างน้อย skill ช่วยเหลือมันเยอะ บอนนี่อะหยิบไป roam มันได้เลย เอเลนมานะครับจังหวะนี้ผมไม่ได้ยืนช่วยเพื่อนนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเน็ต ping สองร้อยครับเนี่ยจังหวะเนี้ยเน็ต ping สองร้อยนะ คุณเห็นไหมผมเดินผมยิงแปลกๆอ่ะผมรีบถอยเลยเพราะว่า ping ผมสองร้อยแล้วผมก็เปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะว่ามารอดมารอด ping สองร้อย ping สองร้อยไอ้ไงซูมซูม ตอนนี้ ping เริ่มหายแล้ว คือจังหวะบวกอ่ะ ping แม่งแบบรัวๆตรงเนี้ย ผมเลยบอกเพื่อนให้ถอยก่อนเลย แต่เพื่อนก็ถอยถอยถอยไม่ทันนะครับไม่ไหว น่าจะเป็นที่คอมไม่ก็เป็นที่เน็ตนะครับ ไม่ก็เป็นที่ไปเป็นทั้งคู่ครับ ผมก็ยังไม่มีงบซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่หรอก แต่เมื่อไม่เมื่อไม่นานมานี้ เหมือนจะมี เอฟ ซี คนหนึ่งจะมา donate มั้งครับ อืม ผมขอบคุณนะครับ ขอบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ อยากได้ไหมก็อยากได้แหละนะฮะ แต่ว่าผมเกรงใจมากกว่านะครับ แล้วผมก็ตายไปนะโดนคิล่าตบครับ รักษาชีวิตมาตั้งนาน โดนตบจนได้ โอ้ค่าแปดแล้วเหรอ ค่าแปดตายหนึ่ง assist สี่นะครับ เออ ค่าแปดตายหนึ่ง assist สี่โอเคอยู่นะ แล้วก็ได้ป้อมกลางไปด้วยนะครับ ส่วนทีมเรายังไม่ได้ป้อมนะครับ แต่ว่าบอนนี่กับมาหลอดนี่ combo ได้เลยนะ แบบว่าบอนนี่ล็อกขาแล้วให้มาหลอดโดดอย่างเงี้ย จังหวะมาหลอดแล้วหรือไม่ก็บอนนี่ล็อกขาปุ๊บรวบ ถ้ารวบศัตรูแบบอยู่จุดกลางได้แล้วบอลลอดโดดอ่ะโคตรสวยอ่ะผมว่าแม่งสวยชิบหายเลย ถ้าบอนนี่รวบสวยๆนะ เอาแล้วคิลล่าใส่ครับ โอ้โห โคตรแรง
A blue team tower has been destroyed.
หลอดก็ตามไปครับ จังหวะนี้ท่าทางจะแย่ครับ เอลสูไปไหนวะเอลสูเอาเอลสูเอาเฟลสวิล่าอยู่ ไปไฟกับ support นะฮะ อันนี้มีเวลไฮเวลไฮมาเชียร์แล้วไง <laughs> โชคดีพางตัวอยู่ฮะ มันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ แต่ถ้าเขาใช้ skill ulti นี่มันก็ เป้าหมายโผล่ได้นะ แต่เขาไม่ใช้ครับ ฝากกันป้อมหน่อยจ้า กันกันอีกจ้า กันอีกจ้า อย่าเพิ่งจ้า โอเคครับ ยืนตีครับ จอนี้ผมก็ ไม่รู้หรอกว่าเขา warp ตรงเนี้ย ถ้าผมรู้ผมก็ซูมไปแล้ว ระแวงตรงนี้ไปเช็ค buff หน่อยสิ buff ยังอยู่ไหมยังอยู่นะ ตีแม่งเลยนะ เวท buff เพื่อนแม่ง เมื่อกี้เขาเหมือนจะเอามังกรเหรอ ไม่เอาครับ มาหลอดโดดครับ ว้าวครับ อื้อหือจงว้าวแบบนี้ก็งามไส้สิครับ เอเลนบอกหวานเจี๊ยบ ผมเห็นแล้วครับ คิล่าครับ คิล่าแม่งมาแต่ไกลเลยครับ ผมรีบเดินถอยเลย แล้วก็พยายามสร้าง damage ให้อยู่ ตัวไม่อยู่แต่กระสุนอยู่ถึงที่ อยู่ถึงที่ แต่ก็ไม่มีใครตายแล้วครับ แต่ก็สร้าง damage ให้อยู่ กลัวระแวงคิล่าไง คิล่าแม่งแรงมากครับ โดนทีนี่แบบสองสามทีขี้แตกเลยนะฮะ
A blue team tower has been destroyed.
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มแย่แล้ว เขาน่าจะเอาดานะจริงๆจังหวะเนี้ย เอาดาได้เลยนะทีผมเหลือแค่สองคน แต่เขาไม่เอาครับ เลือกที่จะดันป้อมมากกว่านะ แต่มันขึ้นยากนะ เพราะว่ามีมีเอลสูอยู่อะ สูงครับ โอ้โห โคตรแรง โคตรแรงอ่ะ โอ้แรงชีพหายเลยสัส เลือดเมื่อกี้ผมว่าผมก็เต็มหลอดนะ ตายครับ บางโคตร ที่ซูมเราไม่เห็นแรงเลยใช่ไหม ซูมเบาไป ผมว่าถ้าซูม Elsu เป็น True Damage ด้วยก็แจ่มเลยนะ เออ มันควรเป็นอย่างนั้นอ่ะ แบบซูมเป็น True Damage หากเกิดว่า เราซูมนานอ่ะปกติซูมนานใช่ปะมันจะเลเซอร์วงแคบลง อ่า ถ้าเราแบบซูมนานอีกหน่อยเงี้ย เลเซอร์จะยิ่งวงแคบและส่องแสงมากขึ้นอะไรเงี้ย กลายเป็น True Damage เออ มันน่าจะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้นะเว้ย ว่าแบบ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนนะ คือรัศมีการซูมมันแคบครับ มันแคบชิบหายเลยอ่ะ มันเป็นเส้นตรงอ่ะ มันไม่ได้กว้างอ่ะคุณ มันก็ควรแลกกับ damage ที่แรงฉูดฉาดป่ะ เออ ไม่ใช่ damage แบบขี้ประตูเงี้ย ยิงครับ อ่า ล่อครับทำไมคิลล่าเขาไม่วิ่งผ่าหินนะเมื่อกี้นี้ น่าจะคิดไม่ทันนะฮะ คือคิลล่ามันทะลุหินได้ครับ ซูมครับ ซูมครับ ยิงครับ ไม่ปล่อยให้หนีหรอกจะไปไหนจะไปไหน จริงๆอยากเอาคิลล่าแหละมันเฟลเซฟิล่าแม่งบังนะฮะ เป็น support ที่ดีจริงนะ support ดีมาก คือเมื่อกี้จะซูมคิลล่าเต็มๆเลยอะ แม่งไม่โดนนะ แล้วก็ป้อมล่างจะมาดันนะครับ แต่เวลไฮแม่งมากันนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลไฮ damage แรงไหมแรงครับ แรงไม่พอแม่งเสือกวิ่งเร็วอีกครับฮีโร่อะไรก็ไม่รู้ damage ก็แรงวิ่งก็เร็ว cooldown ก็เร็ว cooldown skill อะคุณ ตัวที่แบบเล่นก็ง่ายนะ แต่ skill อะไรแม่งดูดีหมดไอตัวเล่นยากๆนี่เอออย่างฟอรินอย่างเงี้ย ถ้าไม่รำเก่งๆก็ โอ้แทบทำอะไรไม่ได้เลย คิล่าปะทะคิล่าครับเอาละเอาครับอย่างคิล่าเราวิ่งหนีช่วยใจครับ เรียบร้อยครับ แต่งานนี้บอนนี่มาล็อกขาไปทีครับ มาหลอดปาดครับผม เรียบร้อย โอ้แต่คิล่าก็ทำสวยอยู่นะ เก็บไปสองตัวเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ แล้วยังไงครับบีโลปะทะลาวิวครับ สู้ไม่ได้เหรอครับบีโลอะบีโลแพ้ลาวิวอยู่แล้วครับ ทำไมถึงมองว่าแพ้ลาวิวเหรออืม มัน ต้องบอกว่าการออกของลาวิวมากกว่ามั้ง ใช่ไหม ของลาวิวมันเยอะพอสมควรอะส่วนบิโลเนี่ยเห็นไหมมันออกของ sup ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะเออ ตอนนี้ kill ไปสิบเอ็ดตายสาม assist ห้าครับ สกอร์ไม่ได้แย่ครับสำหรับคนที่ยืน lane off นะ แถม เอ เอฟ เค ต้นเกมด้วยนะฮะ ถ้าเสียงไมค์ช็อตบางจังหวะก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีก็ช็อตตลอดแหละ อย่างที่ผมบอกว่าอุปกรณ์ผมมันไม่ได้ดีครับ ไม่ได้เรื่องครับ อืม ถ้าใช้โปรแกรมตัดเสียงรบกวนเลยมันก็ได้นะ แต่ว่าคอมมันจะ error ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเหมือน กิล่ามาครับ ยิงครับ ยิงครับ ปั๊บซูมครับ ซูมไม่โดนครับ ตัดสินใจครับ เปลี่ยนยิงเอเลนแทนครับ ยิงครับ ซูมครับ นี่ครับ แล้วก็ซูมอีกซูมใครวะอ๋อซูมเวลไฮครับผมก็งงว่าซูมใครเมื่อกี้นี้มัวแต่สังเกตมาหลอดไง เอาแล้วยืนไฟกันครับโดนล็อกขาจังหวะนี้คิลล่ามาครับนี่ครับพยายามจะเอาคิลล่าให้ได้ครับแต่ไม่โดนนะ จังหวะนี้เอาเอาเอาดาวเอาได้เนี่ยเพื่อน เอาได้ไหมเพื่อนเอาได้เพื่อน เอาดาวไหม เหมือนเพื่อนเพื่อนจะมองว่าเอาดากันแล้ว ว่ามันน่าเอาจริงคนฝั่งข้ามเหลือแค่สามเองอะ แต่ว่าเดี๋ยวเคลียร์คีปก่อนนะ ไม่อย่างนั้นคีปนี่มันจะเป็น ตัวเปิด map ครับ ซูมครับ ไม่โดนครับซูมให้มันโดนๆหน่อยดิเออ ก็มันยากมันไม่ใช่ว่ามันง่ายขนาดนั้นนะอันนี้เดี๋ยวผมเห็นคิล่านะเห็นแหละมันแอบอยู่อะ ซูมครับแม่งโยกหลบไปเลยสัตว์นี่ไปตีธรรมดาแม่งงุนโมโหโมโหตีธรรมดาหน่อย ตีตีเอาตีตีเอาอะไรไม่รู้ มาหลอดครับโดดไปแล้วครับจังหวะนี้ผมวิ่งไปไม่ทันครับเลือกซูมอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ทำ damage เท่าที่จะทำได้ครับ เอาเอออะไรวะนะ นี่ตี ไม่ตาย อย่างน้อยเราก็ได้ dark ไหมฮะ
Double kill.
จอเมื่อกี้มันไส้ฮะตีธรรมดาแม่ง เหมือนจะจบกลางเลยหรือเปล่าเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับเอเลนมาครับนี่ฮะซูมรอแม่งเลยโอ้ยบอนนี่ทำดีมาก ยิงฮะยิงฮะเรียบร้อยครับโอ้โห end game ครับผม บอนนี่เมื่อกี้สติดีมากนะคือเขาโดนเอเลนโดดใช่ปะเขา flicker ถอยห่างจากตัวผมเลยนะเพราะว่าเพื่อไม่ให้ผมอะโดน damage เอเลนไปด้วยนะคือวิ่งถอยห่างเลยอะไม่ได้วิ่งนี่ flicker คือ จังหวะนั้นอะผมชมเลยคือโคตรดีโคตรดีกับการบางคนแม่งเกรียนแบบว่าพอโดนเอเลนโดดปุ๊บแม่งวิ่งมาหาเราเงี้ย โอ้โห แต่อันนี้ดีครับเล่นดีมาก พี่แกโดนตีปุ๊บ flicker เลยนะฮะอืมคิดดีมากผมก็ซูมรอเลยจังหวะนี้ จะไม่ให้การตายเพื่อนต้องสูญเปล่านะครับส่วนคิล่ามีจังหวะหนึ่งจริงๆอะระยะผมยิงไม่ถึงหรอกแต่บังเอิญผมมี item นี้พอดี อืมจริงๆผมจะไม่ออก item นี้หรอกผมจะออกเกาะเกิดด้วยแต่ผมลืมนะครับบางครั้งลืมก็ดีเหมือนกันโอเคสำหรับนี้ก็คือคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคนนะสวัสดีจ้า